สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกสูตรของผมเองนะครับ ปลาตะเพียนต้มเค็มนะครับ ก็ใช้ปลาตะเพียน2ตัวนะครับ น้ำก็หม้อหนึ่งนะครับ หม้อก็ เท่าๆประมาณหม้อหุงข้าวนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ก็ต้มน้ำให้เดือดนะครับ ผักก็ไปดูในตู้เย็นนะครับ มีผักอะไรก็ออกมากองไว้นะครับ ก็ต้มน้ำให้เดือดใส่ตะไคร้ลงไปนะครับ
ตะไคร้
น้ำตาลปี๊บนะครับ
ครับ
มะขามเปียกดุ้นใหญ่ๆเลยนะครับ
รุ่นใหญ่เลยวะ ขามเปียก
ตบด้วยน้ำปลานะครับ
น้ำปลา
ใส่ไปเยอะๆเลยนะครับ
หมดขวดไปเลย
ก็รอให้มันเดือดนะครับ
ปลาต้มเค็ม
หลังจากน้ำเดือดได้ที่นะครับ ก็ใส่หอมแดงไปด้วยนะครับ
ปลานี่มันยังเกล็ดไม่พองเราต้องต้มให้เกล็ดพอง
แล้วก็ สำคัญก็คือตัวปลานะครับ ปลาตะเพียนนี่ต้องไม่ถอดเกล็ดนะครับ
ปลาต้มเค็ม
การต้มก็คือต้องต้มให้เกล็ดมันพองนะครับ ก็กดลงไปนะครับให้มันจมนะครับ
ต้องต้มให้เกล็ดมันพองเลย
แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะครับ รสชาติของมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ ก็ใส่พริกนะครับ
ใส่พริกขนาดนี้
พริกก็ มากน้อยก็แล้วแต่นะครับ
แดกได้ป่ะ
มันจะตัดกับเปรี้ยวหวานนะครับ ก็ต้มประมาณสัก4ชั่วโมงนะครับ ปิดฝานะครับ แล้วก็ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ
นี่คือเราต้องใส่พริก
เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ไหม
ก็คือต้มแล้วปิดฝาไว้เลยนะ ไฟอ่อนๆประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ
อร่อยเปล่าไม่รู้นะ
เพื่อให้เกล็ดปลามันพองตัวนะครับ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ เป็นปลาต้มเค็มนะครับ ขอบคุณครับ